ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ในหุบเขาที่ถูกล้อมรอบด้วยป่าทึบ ทุกปีชาวบ้านต้องส่งคนหนึ่งคนให้ราชาเสือกิน การเสียสละนี้เป็นวิธีเดียวที่จะป้องกันไม่ให้ราชาเสือออกมาทำร้ายและทำลายหมู่บ้าน เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อหลายร้อยปีก่อน ในสมัยที่หมู่บ้านยังเป็นเพียงชุมชนเล็กๆ ที่มีคนไม่กี่คนอาศัยอยู่ วันหนึ่ง ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งได้เข้าไปในป่าลึกเพื่อตัดไม้และหาของป่า โดยไม่รู้ว่าพวกเขากำลังล่วงล้ำเข้าไปในอาณาเขตของราชาเสือ ราชาเสือมีลักษณะเหมือนเสือธรรมดา แต่มีดวงตาสีแดงและมีพลังเวทมนต์ มันถือว่าอาณาเขตนั้นเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของมัน ชาวบ้านตัดไม้ที่เป็นที่อยู่ของราชาเสือ เพื่อนำไปใช้ในสิ่งต่างๆ และตัดทำสวนเพื่อกินในครอบครัว ราชาเสือที่โกรธแค้นจึงตามมาทำร้ายและฆ่าชาวบ้านหลายคนในหมู่บ้าน เหตุการณ์นี้ทำให้หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านตื่นตระหนกและกลัว ชาวบ้านรวมตัวกันเพื่อหาทางปกป้องหมู่บ้าน พวกเขารู้ว่าหากไม่ทำอะไรสักอย่าง ราชาเสือจะกลับมาอีกและทำลายทุกสิ่งที่พวกเขารัก ดังนั้นพวกเขาตัดสินใจที่จะต่อสู้กับราชาเสือ กลุ่มนักรบหนุ่มที่กล้าหาญในหมู่บ้านได้เตรียมตัวและวางแผนเพื่อจัดการกับราชาเสือ พวกเขาใช้อาวุธที่มีอยู่ เช่น ดาบ หอก และธนู เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ พวกเขาออกเดินทางไปยังถ้ำที่ราชาเสืออาศัยอยู่ ตั้งใจที่จะเผชิญหน้ากับมัน เมื่อพวกเขามาถึงถ้ำของราชาเสือ การต่อสู้ที่ดุเดือดเริ่มต้นขึ้น ราชาเสือคำรามเสียงดังและพุ่งเข้าใส่ชาวบ้านด้วยความเร็วและความรุนแรง ชาวบ้านพยายามโจมตีด้วยดาบและหอก แต่ราชาเสือก็ใช้กรงเล็บและเขี้ยวที่คมกริบในการป้องกันตัว มันเคลื่อนที่ได้รวดเร็วและมีพลังมากกว่าที่ชาวบ้านคาดคิด แม้ว่าชาวบ้านจะพยายามอย่างเต็มที่ แต่พวกเขาไม่สามารถทำร้ายราชาเสือได้มากพอ หลายคนได้รับบาดเจ็บและบางคนก็เสียชีวิตในระหว่างการต่อสู้ ความหวังของพวกเขาเริ่มลดลงเมื่อเห็นว่าราชาเสือยังคงแข็งแกร่งและไม่มีทีท่าว่าจะพ่ายแพ้ พวกเขาจึงได้พากันวิ่งหนีเพื่อเอาตัวรอด ชาวบ้านที่รอดชีวิตกลับมายังหมู่บ้านด้วยความสิ้นหวัง พวกเขารู้ว่าต้องการความช่วยเหลือจากผู้ที่มีความรู้และประสบการณ์มากกว่า พวกเขาตัดสินใจไปขอความช่วยเหลือจากผู้เฒ่า ผู้มีความรู้เรื่องเวทมนต์และวิญญาณ ผู้เฒ่าอาศัยอยู่ที่ปลายป่าและเป็นที่นับถือของทุกคนในหมู่บ้าน ผู้เฒ่าบอกว่ามีวิธีเดียวที่จะหยุดราชาเสือและทำให้มันสงบลง คือการทำสัญญากับมัน พวกเจ้าจะต้องส่งคนหนึ่งคนให้ราชาเสือกินทุกปี เพื่อให้มันพอใจและไม่มาทำร้ายคนในหมู่บ้านอีก ผู้เฒ่ากล่าว แต่จำไว้การเสียสละนี้ต้องเกิดขึ้นทุกปี มิฉะนั้นราชาเสือจะกลับมาและแก้แค้นอย่างโหดเหี้ยม หมู่บ้านนี้ตั้งอยู่ในที่ที่อุดมสมบูรณ์ มีทั้งแม่น้ำใสสะอาดที่ไหลผ่าน ทุ่งนาเขียวขจี และป่าอุดมสมบูรณ์ที่เต็มไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ ชาวบ้านทำการเกษตร ปลูกข้าวและพืชผักต่างๆ รวมทั้งเลี้ยงสัตว์เพื่อยังชีพ ดินแดนนี้เป็นที่ที่พวกเขาและบรรพบุรุษของพวกเขาได้ทำงานหนักและสร้างชีวิตขึ้นมา ชาวบ้านรู้สึกถึงความผูกพันกับดินแดนนี้อย่างลึกซึ้ง การย้ายไปที่อื่นหมายถึงการทิ้งทุ่งนาที่พวกเขาได้ปลูกพืชและดินที่พวกเขาได้บ่มเพาะ การทิ้งบ้านเรือนที่พวกเขาได้สร้างขึ้นมาด้วยมือของตนเอง รวมทั้งการทิ้งความทรงจำของบรรพบุรุษที่ได้ต่อสู้และอยู่รอดในดินแดนนี้ การย้ายไปที่ใหม่ไม่ใช่เรื่องง่าย พวกเขาไม่รู้ว่าจะเจออะไรในที่ใหม่ๆ จะมีแหล่งน้ำที่เพียงพอไหม จะสามารถปลูกพืชได้เหมือนเดิมหรือเปล่า และจะต้องเจอกับภัยธรรมชาติหรือสัตว์ร้ายอื่นๆ หรือไม่ การอยู่ในที่ที่คุ้นเคยและรู้จักทุกตารางนิ้วทำให้พวกเขารู้สึกปลอดภัยมากกว่า เพราะสาเหตุนี้พวกเขาจึงไม่ยอมย้ายไปอยู่ที่อื่น ชาวบ้านไม่มีทางเลือก พวกเขาจำใจต้องยอมรับข้อเสนอนี้เพื่อความปลอดภัยของคนในหมู่บ้าน ตั้งแต่นั้นมาทุกปีในคืนที่ราชาเสือจะออกมาหาเหยื่อ ชาวบ้านจะต้องเลือกคนหนึ่งคนจากหมู่บ้านและส่งให้ราชาเสือกิน คนที่ถูกเลือกจะถูกนำไปยังป่าลึกและมัดไว้ที่ต้นไม้ที่ถ้ำของราชาเสือ เมื่อราชาเสือกินคนที่ถูกเลือกแล้ว มันจะหายไปและไม่มาทำร้ายคนในหมู่บ้านอีกจนกว่าจะถึงปีถัดไป การเลือกคนที่จะเสียสละนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย มันเป็นเรื่องที่เต็มไปด้วยความเศร้าและความทุกข์ ทุกคนในหมู่บ้านต่างรู้ว่าปีหนึ่ง คนหนึ่งจะต้องถูกเลือก และไม่มีใครรู้ว่าจะเป็นใคร ชาวบ้านพยายามใช้ระบบสุ่มเลือกเพื่อความยุติธรรม แต่ความกลัวและความเสียใจนั้นยังคงปกคลุมหัวใจของทุกคน ในปีหนึ่ง ขณะที่หมู่บ้านกำลังเตรียมตัวสำหรับการเสียสละที่จะมาถึง ชายหนุ่มชื่อขจรจากหมู่บ้านอื่นได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับราชาเสือและความทารุณของมัน ขจรเป็นนักรบที่กล้าหาญและเชื่อในความสามารถของตนเอง เขาตัดสินใจเดินทางมายังหมู่บ้านนี้เพื่อต่อสู้กับราชาเสือและปลดปล่อยชาวบ้านจากการเสียสละที่โหดร้าย เมื่อมาถึงหมู่บ้าน ขจรได้รับการต้อนรับอย่างดี ชาวบ้านทุกคนบอกเล่าเรื่องราวของราชาเสือและการเสียสละที่ต้องทำทุกปี พวกเขาพาเขาไปยังบ้านของผู้เฒ่าหมู่บ้าน ผู้เฒ่าบอกว่าคืนนี้เป็นคืนที่ต้องส่งคนให้ราชาเสือกิน เจ้าจงระวังตัวและจงมั่นใจในความสามารถของเจ้า ขจรขอบคุณผู้เฒ่าและออกไปยังป่าทึบเพื่อตามหาราชาเสือ เขาเดินลึกเข้าไปในป่าและในที่สุดก็พบกับถ้ำที่ราชาเสืออาศัยอยู่ เขายืนนิ่งอยู่หน้าถ้ำ รู้สึกถึงสายตาที่ดวงตาสีแดงของราชาเสือจ้องมองมา ขจรไม่กลัว เขายกดาบขึ้นและเข้าไปในถ้ำราชาเสือ ข้าจะไม่ให้เจ้ากินคนในหมู่บ้านนี้อีกต่อไป เขาตะโกนเสียงดัง ราชาเสือคำรามเสียงดังและพุ่งเข้าใส่ขจร การต่อสู้ที่ดุเดือดเริ่มต้นขึ้น ขจรใช้ทักษะและความกล้าหาญในการต่อสู้กับราชาเสือ แต่ราชาเสือก็แข็งแกร่งและรวดเร็ว ทั้งสองสู้กันอย่างหนัก จนกระทั่งขจรหาจังหวะที่ราชาเสือเผลอ และใช้ดาบของเขาแทงเข้าที่หัวใจของราชาเสือ ราชาเสือคำรามครั้งสุดท้ายก่อนจะล้มลงกับพื้น ขจรหายใจหอบเหนื่อย แต่ก็รู้สึกภาคภูมิใจ เขาเดินออกจากถ้ำและกลับไปยังหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างยินดีและขอบคุณขจรที่ช่วยปลดปล่อยพวกเขาจากการถูกราชาเสือคุกคาม ตั้งแต่นั้นมา หมู่บ้านนี้ก็ไม่ต้องส่งคนให้ราชาเสือกินอีกต่อไป หลังจากการเสียชีวิตของราชาเสือ หมู่บ้านก็เข้าสู่ยุคแห่งความสงบสุข ขจรกลายเป็นฮีโร่ที่ได้รับความเคารพจากทุกคน และชาวบ้านสามารถใช้ชีวิตโดยไม่ต้องกลัวการถูกเสียสละให้กับราชาเสืออีกต่อไป แต่เรื่องราวไม่ได้จบลงเพียงแค่นั้น1 ปีผ่านไป ชาวบ้านยังคงฉลองการปลดปล่อยจากราชาเสือ แต่ในความมืดของป่า วิญญาณของราชาเสือยังคงไม่สงบ มันพยาบาทและแสวงหาทางกลับมาเพื่อแก้แค้น ขณะที่วิญญาณของมันโฉบผ่านป่ามืด มันพบชายหนุ่มคนหนึ่งในหมู่บ้าน ชายหนุ่มคนนั้นชื่อก้อง เขาเป็นคนเงียบขรึมและชอบอยู่คนเดียว ก้องรู้สึกถึงความมืดมิดและความเย็นชาในคืนหนึ่งที่เขาเดินทางผ่านป่า วิญญาณราชาเสือเห็นโอกาสที่จะกลับมาแก้แค้น มันเข้าสิงร่างของก้อง ก้องรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวเอง ดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงดุจไฟและพลังอันมหาศาลที่ไหลเข้ามาในร่างกายของเขา เขากลายเป็นร่างใหม่ของราชาเสือ ก้องเริ่มใช้พลังใหม่ของเขาเพื่อสร้างความหวาดกลัวในหมู่บ้านอีกครั้ง คืนหนึ่ง ชาวบ้านพบสัตว์ป่าถูกฆ่าอย่างโหดร้ายและร่องรอยของเสือที่ไม่สามารถอธิบายได้ คนเริ่มกลับมาหวาดกลัวว่ายังมีเสืออีกตัว ชาวบ้านจึงได้ไปขอให้ขจรมาช่วยพวกเขาอีกครั้ง เมื่อขจรมาถึง ขจรรู้ว่ามีบางสิ่งผิดปกติ เขาจึงตัดสินใจสืบสวน เขาพบว่าก้องมีพฤติกรรมแปลกๆ และดวงตาของเขามีแสงสีแดงเหมือนราชาเสือ เขาจึงเผชิญหน้ากับก้องก้อง เจ้าเป็นอะไรไป ทำไมดวงตาของเจ้าจึงเป็นเช่นนี้ ก้องหัวเราะเสียงต่ำและตอบด้วยเสียงที่ไม่ใช่ของเขา ข้าไม่ใช่ก้อง ข้าคือราชาเสือ ข้าจะล้างแค้นเจ้าที่ทำให้ข้าตาย ขจรตระหนักว่าการต่อสู้ยังไม่จบ เขาต้องหาวิธีปลดปล่อยวิญญาณของราชาเสือออกจากร่างของก้องและทำลายมัน เขาตัดสินใจไปหาผู้เฒ่าอีกครั้งเพื่อขอคำแนะนำ ผู้เฒ่ารับฟังเรื่องราวและคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่า มีเพียงวิญญาณที่แข็งแกร่งและบริสุทธิ์เท่านั้นที่จะสามารถขับไล่ราชาเสือออกจากร่างของก้องได้ เจ้าต้องไปยังถ้ำศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ลึกเข้าไปในป่าและทำพิธีล้างแค้นเพื่อปลดปล่อยก้อง ขจรรู้ว่าการเดินทางนี้อันตรายและเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่เขาตัดสินใจที่จะทำเพื่อช่วยก้องและหมู่บ้าน เขาเตรียมตัวและออกเดินทางไปยังถ้ำศักดิ์สิทธิ์ เมื่อขจรมาถึงถ้ำศักดิ์สิทธิ์ เขาพบก้องที่ถูกวิญญาณราชาเสือควบคุม ก้องพยายามโจมตีขจรด้วยพลังของราชาเสือ ขจรใช้ทักษะและความกล้าหาญในการต่อสู้กับก้อง แต่ครั้งนี้เขารู้ว่าการใช้กำลังเพียงอย่างเดียวจะไม่พอ ขจรเริ่มทำพิธีล้างแค้นที่ผู้เฒ่าสอน เขาใช้สมาธิและความเข้มแข็งทางจิตใจเพื่อเรียกวิญญาณบริสุทธิ์ออกมา วิญญาณของก้องเริ่มสั่นคลอนและราชาเสือเริ่มสูญเสียพลังของมัน ขจรพูดว่า ข้าไม่กลัวเจ้า ราชาเสือ ข้าจะปลดปล่อยก้องและทำให้เจ้าไม่มีทางกลับมาอีก วิญญาณราชาเสือคำรามด้วยความโกรธและพยายามต่อต้าน แต่พลังของพิธีล้างแค้นทำให้มันอ่อนแอลง ในที่สุด วิญญาณราชาเสือถูกขับไล่ออกจากร่างของก้องและถูกทำลายไปตลอดกาล ก้องกลับมาเป็นตัวเองและขอบคุณขจรที่ช่วยเขา ชาวบ้านกลับมามีความสงบสุขอีกครั้ง และเรื่องราวของขจรและก้องกลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานไปยังหมู่บ้านอื่นๆ เพื่อเตือนใจให้ทุกคนระลึกถึงความกล้าหาญและการเสียสละในการต่อสู้กับความชั่วร้ายและวิญญาณอาฆาต